ที่เซต ระบบวัดเตือนลมยางหรือ ที พี เอ็ม เอส ให้กด View ไปที่ Small Dial จากนั้นเลื่อนแท็บ ตอนนี้อยู่ที่ เน ให้เลื่อนไปที่ เป็นรูปถังน้ำมันอยู่ซ้ายมือ นะครับ จากนั้นจะเห็นว่าด้านซ้ายมี เมนูหลัก ให้กดซ้าย แล้วเลื่อนไปที่ Service and Check นะครับ จากนั้นเลือก Tire Pressure Loss Indicator เลือก Store Tire Pressure กด Yes นะครับ ก็จะจบ การรีเซ็ตระบบ ที พี เอ็ม เอส